สวัสดีค่ะ พบกับสรุปข่าวประชาสัมพันธ์ สรพหก ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ผลการปฏิบัติงาน สรพหก รับคำร้องครเจ็ด จำนวน สาม ราย โดยลูกจ้างได้เรียกร้องสิทธิตามกฎหมาย เป็นเงินจำนวน หกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท พนักงานตรวจแรงงานได้ดำเนินการให้ลูกจ้างได้รับเงินตามคำร้องจำนวน สาม ราย เป็นเงิน สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาท วันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสินีนาฏบุญเนตร ผอ.สรพหก ได้เข้าร่วมงานวันสตรีสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ โรงแรมมิราเคิลแกรนด์กรุงเทพ ภายใต้ทีมงาน แรงงานสตรี รวมพลังฝ่าวิกฤต ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้ยั่งยืน ในการนี้มีผู้แทนแรงงานนอกระบบที่มีความเข้มแข็งในการรวมพลังในพื้นที่สรพหก เข้าร่วมงานดังกล่าวด้วย ซึ่งแสดงออกถึงความสามัคคีและเสียสละเพื่อส่วนรวมวันที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผอ.สรพหก ได้มอบหมายให้นางสุวรรณาพัชรพงศักดิ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายบุญธรรมศรีสมาน นิติกรชำนาญการ เข้าร่วมรับการตรวจบูรณาการจากผู้ตรวจกระทรวงแรงงานและกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ณ สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ ห้า สรพหก ได้นำเสนอผลการปฏิบัติงาน รวมทั้งปัญหาอุปสรรค และแนวทางการแก้ไขผู้ตรวจกระทรวงแรงงานได้ให้คำแนะนำ พร้อมทั้งให้ขวัญกำลังใจในการทำงานแก่ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ ในการสนับสนุนภารกิจของกระทรวงแรงงานในช่วงที่เกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า วันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตัวแทนจากบริษัท ซี พี ให้หลายฮาร์เบอร์ จำกัด เข้าพบผอ.สรพหก เพื่อปรึกษาข้อกฎหมายและการจ้างงาน ซึ่งอยู่ในระหว่างเตรียมความพร้อมเพื่อจะเปิดกิจการตามปกติ ภายหลังจากการระบาดของโควิด สิบเก้า สรพหก จึงได้เชิญชวนเข้าร่วมประชุมโครงการเฝ้าระวังและคุ้มครองแรงงานจากการหยุดกิจการชั่วคราว ซึ่งจะจัดขึ้นในเดือนเมษายนนี้ และในวันเดียวกัน ผอ.สรพหก ได้ประชุมเจ้าหน้าที่เพื่อติดตามงาน พร้อมทั้งวางแผนจัดเตรียมโครงการอบรมเฝ้าระวังคุ้มครองแรงงานจากการหยุดกิจการชั่วคราว ที่จะจัดขึ้นในเดือนเมษายน รวมทั้งการประชาสัมพันธ์โครงการศาลแรงงานเคลื่อนที่ ในการให้ข้อมูลและคำปรึกษาแก่นายจ้างลูกจ้าง ในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ เจ็ด วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรรมการผู้จัดการบริษัท พี เค Silver Group จำกัด เป็นประธานชมรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หก เข้าพบผอ.สรพหก เพื่อปรึกษาข้อกฎหมายและประสานความร่วมมือในการทำกิจกรรมเพื่อสังคมส่วนรวม วันที่ สิบสอง มีนาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นายเชิดศักดิ์ อุ่นคำ ผู้อำนวยการศูนย์ความปลอดภัยแรงงานเขต สิบเอ็ด เข้าพบผอ.สรพหก เพื่อหารือและประชาสัมพันธ์การจัดฝึกอบรมของขวัญปีใหม่จากใจกระทรวงแรงงาน หลักสูตรเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยระดับบริหารและคณะกรรมการความปลอดภัย กำหนดจัดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ มหาวิทยาลัยธนบุรี เพื่อนำไปสู่เป้าหมายการลดการประสบอันตรายและโรคเนื่องจากการทำงานอย่างยั่งยืน ผู้ที่สนใจสามารถคลิกเข้ารับชม รับฟังข่าวสาร และติดตามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แอเรียซิกซ์ ดอท เลเบอร์ ดอท จีโอ ดอท ทีเอช เฟซบุ๊ก และ YouTube สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หก ค่ะ กสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน